มาดูสุขภาพของผู้สูงอายุกันบ้างค่ะ วันนี้มีการจัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างสุขภาพอนามัยภาคประชาชนค่ะ เป็นโครงการตรวจสุขภาพให้กับผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปรวมไปถึงการตรวจเรื่องของสุขภาพสายตาเป็นพิเศษด้วย
ครับ มากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยครับที่ศาลากลางน้ำสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ครับงานนี้มีแม่งานคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาหรือว่าอบจ.ครับเขาจัดกิจกรรมตรวจสุขภาพและวัดสายตาประกอบแว่นแก่ผู้สูงวัยครับแล้วก็มีอสม.อาสาสมัครสาธารณสุขที่มีอายุ
โอ้โห
50 ปีขึ้นไปเนี่ยเข้าร่วมโครงการเนี่ยถือว่ามากันโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่งจริงๆคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ทางด้านของคุณสุดลัดดาวิเศษรุ่งเจริญ ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์กรุงเทพมหานครที่นำทีมคณะแพทย์พยาบาลมาตรวจสุขภาพบอกนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยผู้สูงอายุถือว่ามีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคเยอะมากค่ะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับและก็โรคอื่นๆ แล้วก็โดยเฉพาะปัจจัยเสี่ยงโดยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากปัญหาสภาพอากาศ สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปในบ้านเรารวมไปถึงอาหารที่แต่ละท่านเนี่ยรับประทานเข้าไปมันส่อถึงโรคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งสิ้นเลย
โอ้โหครับต้องบอกว่างานนี้ต้องขอบคุณคุณนิพนธ์บุญญามณีครับนายกอบจ.สงขลาที่จัดกิจกรรมดีๆให้กับผู้สูงวัยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ มีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะ เรื่องของสุขภาพโดยคุณลัดดาขอไปกับคุณสุดลัดดาวิเศษรุ่งเจริญพยาบาลวิชาชีพ ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์กรุงเทพมหานครที่พูดถึงเรื่องของโครงการดีๆนี้ที่เกิดขึ้นค่ะ
ไปลองฟังดูครับ
สำหรับกิจกรรมในการตรวจสุขภาพวันนี้นะคะ ก็จะเริ่มจากในส่วนของการลงทะเบียนตรวจสุขภาพนะคะสำหรับท่านที่มีสิทธิ์นะคะในการตรวจสุขภาพของโครงการนี้ก็คือผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ผู้ที่ใช้สิทธิ์ข้าราชการบำนาญใช้สิทธิ์ไม่ได้นะคะ แล้วก็อสมทุกท่านนะคะที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเข้าโครงการนี้ได้นะคะนะหลังจากนั้นท่านลงทะเบียนตรวจสุขภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของการ เจาะเลือดนะคะ แล้วก็วัดความดันนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง แล้วก็พบคุณหมอตรวจร่างกายนะคะ คุณหมอก็จะตรวจว่าวันนี้เรามีภาวะของโรคอะไรไหม มีความดันหรือเปล่านะคะนะ คุณหมอก็จะให้คำปรึกษาในส่วนของทั่วๆไปนะคะ ว่าร่างกายของเราควรจะปรับปรุง หรือว่าอาจจะต้องไปรักษาต่อในส่วนไหนบ้างนะคะนะ โดยเฉพาะปัจจุบันนะคะ เราจะเห็นว่ามีในส่วนของโรคเรื้อรังเพิ่มขึ้นมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความดัน แล้วก็โรคเบาหวานนะคะ ซึ่งทางท่านนายกก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของตรงนี้เนาะ ไม่อยากไปเพิ่มจำนวนประชากรนะคะ ที่เป็นโรคเรื้อรังให้มากขึ้นในอนาคตนะคะ ก็เลยใช้ในส่วนการตรวจสุขภาพประจำปี เป็นการเฝ้าระวังภาวะของโรคด้วยนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแลสุขภาพ แล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ
ค่ะก็ถือว่าแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ วันนี้ที่ถือว่าเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีไปซะเลย
ครับ ครับ